3 วิธีแก้อาการของคนหมดไฟ ตอบคำถามเพื่อนคนนี้ค่ะ ใครเป็นบ้างคะไอ้ภาวะ BurnOut หรือว่าอาการหมดไฟที่มันกำลังแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย แล้วก็ซึมลึกไปถึงกระดูกเลย ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะ เราจะแนะนำว่าให้ลาออกเลยค่ะ แต่ว่าคุณเชื่อไหมว่าตอนนี้เราไม่ได้คิดแบบนั้นแล้ว เพราะว่าเหตุการณ์พวกนี้มันเคยเกิดขึ้นกับตัวเอง ถ้ามันเป็นทีแล้วก็ลาออกเบื่อหางานใหม่ ได้งานใหม่เบื่อหางานใหม่อยู่อย่างเงี้ยมันจะวนเป็นลูปค่ะ อยากจะให้คุณลองวิธีนี้ดูค่ะ เริ่มจากการแก้ทางกายก็คือร่างกายของเราเนี่ยแหละค่ะ ให้คุณหาเวลาพักประมาณวันละ 10-15 นาทีนะ หาพื้นที่ที่เป็นของตัวเองจริงๆนะที่ไม่ใช่ที่ทำงานหรือว่าโต๊ะทำงานนะคะ อาจจะเป็นมุมโปรดมุมหนึ่งของบ้าน ที่เป็นพื้นที่ที่เรารู้สึกว่าพื้นที่ที่มันปลอดภัยของคุณจริงๆแล้วก็พักจริง ๆ ให้หายเหนื่อย หายใจเข้า ออกลึกๆ อาจจะหลับตาก็ได้นะคะ แต่ว่ามีข้อแม้ก็คือห้ามเล่นมือถือเล่นโทรศัพท์หรือว่าเข้าโซเชียลเด็ดขาดนะคะ ส่วนวิธีที่ 2 ค่ะ แก้ด้วยคำพูดก็คือการพูดที่จะต้องเปล่งเสียงเรื่องบวกๆกับตัวเองนั่นแหละ เพราะว่าคำพูดสั่งจิตนะคะ เวลาเราเหนื่อยหรือว่าท้อมากๆเนี่ยให้เราพูดกับตัวเองด้วยคำตรงกันข้ามกัน อย่างเช่นว่าถ้าเราเหนื่อยนะ เรามีความสุขจังเลยที่ได้มาทำงานนี้ แล้วเราก็พร้อมที่จะเรียนรู้ แล้วก็พยายามต่อไปได้อย่างสบายๆแล้วก็ยิ้มกับตัวเองนะคะ และวิธีสุดท้ายก็คือวิธีแก้ทางใจค่ะ ก็คือการตั้งเป้าหมายเพื่อให้รู้ว่าการทำงานพวกนี้หรือทำสิ่งเหล่านี้เราทำไปเพื่อใครทำไปเพื่ออะไร เพื่อลูกหรือเพื่อพ่อแม่ เพื่อคนที่คุณรักหรือว่าเพื่อตัวเองค่ะ แล้วคุณก็จะสามารถเรียกพลังใจกลับมาได้ ถ้าใครคิดว่าสาระแบบนี้มีประโยชน์อย่าลืมกด save แล้วก็กดติดตามนะคะ